สวัสดีค่ะ จอยวิศวกรโยธานะคะ เรียนโยธาแล้วได้อะไรนะคะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เรียนโยธานะคะ วิศวกรรมสายโยธาสามารถทำอะไรหลากหลายรูปแบบ และการเรียนนะคะ ค่อนข้างที่แบบเอ่อยากนะคะ ยากพอสมควร เพราะว่ามีตัวต่อต่างๆ แล้วก็มีวิชาที่ต้องเรียนแบบเอ่อต่างเป็นวิชาพื้นฐานด้วย แล้วก็วิชาเฉพาะทางด้วยนะคะ ที่ต้องเรียนนะคะ แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถเนาะนะคะ เราก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้จากอาจารย์นะคะ เราโชคดีแค่ไหนที่มีอาจารย์ให้สอบถามนะคะ บางครั้งถ้าจบออกมาทำงานบางที เอ่อ เราก็ไม่กล้าที่จะสอบถามเพื่อนหรือพี่ร่วมงานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ แล้วจบโยธานะคะทำสาขาอะไรได้บ้าง โยธาก็มีหลากหลายแผนกนะคะ อาจจะ ไปแยกไปหลากหลายสาขาเนาะอ่ะหนึ่งนะคะ ควบคุมงานก่อสร้าง สอง เป็นนักออกแบบก็คือออกแบบโครงสร้างหรือเอ่อสามารถเขียนแบบได้นะคะ ประมาณราคาได้ เอ่อแล้วก็ทำงานถนนงาน survey นะคะ หลากหลายนะคะ งานโยธาเอ่อสามารถทำงานได้หลากหลาย แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่มเติมความรู้ได้ตลอดเวลานะคะ งานโยธาเราก็ต้องมีอัปเดตในเรื่องข้อกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ พูดถึงเอ่อเรื่องค่าตอบแทนหรือเงินเดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละบุคคลเนาะ ส่วนตัวของของจอยนะคะ ก็ พึงพอใจกับงานที่ทำแล้วก็ เงินที่ได้รับแล้วงานโยธานะคะ เราก็สามารถที่จะทำไมคะหานะคะอะไรทำที่เพิ่มเติม รับจ็อบเป็นฟรีแลนซ์เขียนแบบนะคะ หรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถที่ทำได้ในขอบเขตของงานวิศวกรรมโยธาที่เราทำนะคะ แล้วก็ งานอื่นๆนะคะที่เขาเรียกว่า เราสามารถที่จะไปเรียนรู้ได้นะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้การใช้โปรแกรมอะไรได้เกี่ยวกับ ไอ ที ได้นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะของเราไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะประมาณราคาเป็นนะคะ อยากมีความรู้เบื้องต้น สามารถที่จะทักสอบถามจอยมาได้นะคะ ก็จะมีหนังสือนะคะ สามารถที่จะใช้งานจริงได้ แล้วก็แถมไฟล์ Excel ให้ด้วยเพื่อที่จะไปกรอกข้อมูลปรับราคานะคะ ปรับ บัตเจ็ตเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่าดำเนินการต่างๆนะคะ แล้วนะคะก็จะมีหนังสือออกแบบนะคะ เป็นออกแบบคอสลนะคะ ออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ สามารถที่จะนำไปใช้งานจริงได้ แล้วก็ไปเขาเรียกว่าประกอบการยื่นขออนุญาตได้นะคะ อันนี้เป็นการคำนวณมือนะคะ สามารถที่จะสอบถามมาได้ หรือใครอยากฝึกนะคะ จะว่าการเขียนแบบเดี๋ยวนี้เป็นทักษะสำคัญอย่างหนึ่งของวิศวกรที่พึงควรมีนะคะ เขียนแบบได้แก้แบบได้ หรือทำในส่วนต่างๆของแบบได้นะคะ ก็จะเป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร อีกระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถที่จะต่อยอดไปได้อีกนะคะ พื้นฐานเราก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะคะ เป็นกลุ่มเอ่อเรียนนะคะแล้วแถมยังที่จะสอบถามได้นะคะ เมื่อติดปัญหามี วิธีการใช้แล้วก็มีปีเป็นคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็มีไฟล์ต้นแบบให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไปเรียนรู้นะคะ การใช้บล็อกอะไรต่างๆนะคะ สามารถที่จะทักจอยมาได้ที่จอยวิศวกรโยธานะคะ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลย ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ